งานแถลงข่าวหาก้อมที่โคราชเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ MonoOriginal นะครับ แล้วก็ ที่ให้เราทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ เมเจอร์ นะครับที่ ฉายหนังของเรา ก็ เราเปิดที่นี่นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีสาน
อ่า
เพราะฉะนั้น ดีที่สุด ถูกต้องที่สุด ก็คือมาเปิดที่อีสาน
สำหรับชื่อเลยภาพยนตร์หาก้อม หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหาก้อมคืออะไรครับพี่อ๊อฟ
ไปดู
<laughs> จบเลยสั้นๆถ้าอื่นๆไงฮะอาจจะยังไม่รู้ความหมายของชื่อภาพยนตร์
มันก็คือมันมีหลายความหมายนะพญาปอบ
อืม
ก็ได้คำว่าพญาปอบในที่นี้หมายถึงว่า มันเหนือปอบอ่ะ สอง ข้อมูลที่ผมได้มานะไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่า คือหมอธรรมที่เลี้ยงผี หมอธรรมเนี่ยเขาเลี้ยงปอบไว้
อืม
เลี้ยงปอบไว้หลายตัว เสร็จแล้ว ส่งไปเข้าคน อันนี้หมอไม่ดีนะ หมอไม่ดีหมอผีเรียกหมอธรรมหมอธรรมที่ไม่ดี ก็ส่งปอบไปเข้าแล้วก็ให้เขามารักษา ตัวเองก็ได้ชื่อเสียงได้เงินทองได้อะไร ส่งมาหลายๆตัวทุกตัวทุกตัว พอ ส่งไปเข้าไปปราบออกไปก็ส่งไปเข้าอีกคนหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผีมัน นับวันมันแข็งแรงขึ้น มันก็ ย้อนเข้ามาที่ตัวหมอธรรม ทีนี้ปอบธรรมดาเนี่ยนะ ก็คือคนธรรมดาเป็นปอบ ก็เรียกว่าปอบ หาก้อมคือหมอธรรมที่เป็นปอบ คือคนมีวิชายังเป็นปอบอ่ะเพราะฉะนั้น สามารถแปลงกายเป็นใครก็ได้ เป็นเย็บพรไปนั่งกินเป็น
ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้หมด ได้หมดได้หมดเลย
แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เองเราจะนำเสนอมุมมองยังไงผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้
มีครับเรื่องเราก็บอกว่าเรื่องนี้นะสิ่งแรกที่ทำคือความสนุกสนานก็คือ หลอกหลอนแน่นอนมี เนื้อหาสาระมี เนื้อหาสาระ ปอบ เปรียบเทียบ ง่ายๆก็คือกิเลสคนนั่นแหละ ถ้ามันก็เกาะกินเข้าไปมากๆก็เรียบร้อยมัน ใช่ไหม ก็ มีแน่นอนเนื้อหาสาระในภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะบนเวทีก็คือว่าการนำเอาเนื้อหาสาระไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง หนึ่งเรื่อง
ยากไหมครับพี่ออฟกับการที่เอาแบบความเชื่อพื้นบ้านมาใส่ภาพยนตร์ ด้วย
ไม่ยากหรอกเพราะว่า เขาเชื่ออยู่แล้ว
อืม
ปอบกับคนอีสาน ยังอยู่ และจะอยู่ไปอีกนาน ความเชื่อเรื่องตรงนี้ปัจจุบันก็มี และปัจจุบันคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ก็ยังมี
อือฮึ
มันคือคนที่ไม่มีที่ยืนในสังคมอ่ะ คนที่ถูกเขี่ยออกจากสังคมอ่ะ เยอะแยะไปหมด
อะฮะ การถ่ายทำอะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ หาซีนกลางวันไม่ค่อยเจอ
<chuckles> ไม่ได้กลางคืน
ส่วนมาก
<laughs>
กูเช้าทุกวัน
<chuckles> ทุกวันเลยเหรอครับพี่อ๊อฟ
ก็
ตอนกลางคืนเนาะกลาง
มันซีนกลางคืนน่ะ
อะฮะ
มันซีนกลางคืนน่ะ
อะฮะ
ก็ต้องถ่ายกลางคืนสิ
ฮะแต่ก็ได้ลูกสาวมาช่วยครับบีบีใช่ไหมครับบีบีเป็นไงบ้างครับกับเรื่องนี้โปรดิวเซอร์เลยคุณพ่อ
ครับ เอาพูดมั่ง
ค่ะก็ดีใจที่วันนี้มาถึงแล้วนะคะ
Inspiration
ก็เป็นวันที่ทุกคนก็มารวมตัวกันอีกรอบนึงหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน แล้วก็
ฮะ
เป็นวันที่ หนังเรื่องห้าก่อมเนี่ยจะได้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วค่ะก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
อะฮะ ก่อนจะมาเป็นผลงานชิ้นนี้เราวางแผนกับคุณพ่อเราไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ช่วง pre-production นะคะก็ไม่ได้นานมากเพราะว่าเหมือนตัวคนเขียนบทแล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นพี่ยุ่นยิ่งยศด้วยนะคะแล้วก็ปรึกษากับทางทีมโมโนนู่นนี่นั่นด้วยเรื่องแบบทำยังไงดีออกมาเป็นยังไงแล้วพอ
อือฮึ
cast เนี่ยก็ได้คุณแม่ช่วย cast รุ่นใหญ่
อา
รุ่นใหญ่คือแม่เปิ้ลกับแม่จิ๋มอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบโหบทท้าทายมากส่วนน้องๆก็ดีใจมากที่
<chuckles>
cast ออกมาครั้งแรกๆก็คือตรง
อา
character เลย happy มากส่วนมอนนี่ก็คือเป็นเพชรที่เราไม่รู้สึกว่าไปเจอมาได้ยังไงก็ไม่รู้คือแบบ
อา <laughs>
แบบแบงค์ใน character ที่ถูกต้อง
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า happy กับ cast มากๆว่าตรงตามบทแล้วก็ทุกคนพยายามในการที่จะทำให้เป็น
อะฮะ
character ออกมาให้ดีที่สุดทุกคนตั้งใจมาก happy มากๆค่ะ
เรากดดันไหมครับด้วยความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแล้วต้องมาทำภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อด้วยอะไร
กดดันที่ว่าเราจะทำออกมาได้ดีเหมือนบทหรือเปล่าด้วยแล้วก็การประสานงานกับทีมงานเบื้องหลังต่างๆการปั้น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเอฟเฟกต์ของคุณแม่ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยออกมาจะสมจริงพอไหมหรือว่าจะเหมือนออกมาที่เราคิดหรือเปล่าเนี่ยต้องประสานงานกับทุกๆฝ่ายเหมือนกันก็ดีใจที่ทีมงานทุกคนก็คือแบบ get เพราะทำงานมาด้วยกันสักพักด้วยแล้วก็ ทุกคนก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแต่งทีก็ชั่วโมงนึงแต่งทีก็ชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบใส่ความตั้งใจตรงนี้เข้าไปมากๆเลยค่ะ
แสดงว่าเราต้องไปศึกษาข้อมูลเชิงลึกด้วยเพื่อก่อนมาทำเป็นภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างทีมสไตลิสต์ก็จะมีนำเสนอมาว่าเอ้ยยายพรเป็นอย่างนี้ดีไหมแล้วก็เพิ่มเสริมเติมแต่งเข้าไปว่าเออเป็นแบบนี้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเพิ่มตรงนี้หน่อยลดตรงนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยๆกันเป็นทีมแล้วก็ทางพี่ๆเขาก็แบบ manage ทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ปิด job สวยงามมากค่ะ
อยู่เช้าเหมือนกับคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ
ทุกเช้าค่ะคือสิ่งกลางวันที่เห็นในเรื่องเนี่ยก็คือเป็นช่วงเย็นที่เรามากินข้าวแล้วก็ถ่ายกลางคืนต่อถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อ อะฮะ แต่กับการที่เราได้เป็นแบบโปรดิวเซอร์นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเราได้เห็นภาพหาก้อมไว้ยังไงบ้าง
ก็ความจริงก็ออกมาตามบทเลยนะคะค่อนข้างแต่ว่าก็มี ปรับหน้างานบ้างเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยหลายๆอย่างก็มีปรับบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแทบจะไม่หลุดจากบทเลยค่ะบาง dialogue บางทีคุณพ่อฟังแล้วแบบเฮ้ยอย่างแบบนี้ดีกว่าไหมก็มีปรับกันหน้าเซตด้วยต่างๆด้วยค่ะ
แต่จริงๆแล้วหาก้อมไม่ใช่คือไม่ใช่แค่คนอีสานดูได้แต่เป็นคนทั่วประเทศไม่ว่าภาคไหนก็ดูได้ยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้เอง
ใช่บีว่าภาษาอีสานไม่ได้ยากขนาดนั้นที่จะฟังไม่แน่ไม่รู้นะคือเรารู้สึกว่าพอเราดูเรื่องเนี้ยหลายรอบมากๆเราสามารถเข้าใจได้เลยอาจจะมีบางคำที่แบบ ลึกมากๆอย่างเช่นแบบคันแขวเนี่ยน้องคนเนี้ยพูดน้องก้องพูดแบบคันแขวอะไรคือคันแขวอ๋อแบบอ๋อแบบหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ว่าโดยรวมฟังง่ายค่ะแล้วก็มีซับด้วยแล้วก็ไม่ได้ดูยากเพราะเราว่าทุก
อ๋อ อะฮะ อะฮะ
บริบทของเรื่องอะเป็นสิ่งที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันแล้ว หลายๆคนน่าจะลิงก์ได้ว่าอ๋อเหมือนบ้านนู้นเลยเฮ้ยเหมือนบ้านนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนดูได้ดูง่ายแล้วก็ได้ความบันเทิงได้ข้อคิดด้วยค่ะ
ก็ ไม่ว่าคนภาคไหนก็รู้จักปอบใช่ไหมครับพี่อ๊อฟ
คือคนทุกภาคนะในประเทศนี้สามารถเป็นปอบได้เอาแค่นี้
<laughs>
สามารถเป็นปอบได้
อา ใน part นักแสดงบ้างนะครับแม่จิ๋มก่อนเลย รับศึกหนักสุดๆเลยไหมครับเรื่องนี้เอง
แน่
สุดแล้ว
เราก็
ค่อยๆ
ยังไง
คือถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยเราย่อมอยากได้บทที่พิสูจน์ความสามารถของตัวเองแล้วก็ต้องขอบคุณบทเรื่องนี้ที่ ให้ครบรสจริงๆให้ได้ใช้วิทยายุทธได้ใช้วิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่งมาได้ครบมากๆถือว่าเป็น คงไม่มีอีกแล้วค่ะบทแบบนี้คงไม่มีโอกาสได้ใครได้หยิบยื่นให้อีกแล้วก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่ออฟขอบคุณน้องบีบีขอบคุณโมโนขอบคุณพี่ออฟพี่แดงธัญญาด้วย ที่ มอบหมายภารกิจสำคัญในชีวิตให้อีกบทบาทหนึ่งขอบคุณค่ะ
อืม เรียกว่าในเรื่องเราต้องแต่ง แต่
ใช่
เป็นไงบ้างคะ
แปลงหมดตั้งแต
แต่งโฉม่
เส้นผมยัน
อะฮะ
นะแต่ถามว่ามันทำให้เราอินนะ มันทำให้เรารู้สึก ดิ่งลึกลงไปในภาพยายพร พอเรารู้สึก happy พอแต่งตัวหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะนั่งนิ่งแล้วเราก็ inner เราก็จะคิดถึงว่ายายพรโดนอะไรอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราลุกออกไปเป็นยายพรได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลย
อืม
คือน้องบีบีอ่ะดีตรงที่น้องบีทำให้เรา แปลงร่างจากข้างนอก แต่พอข้างในลึกๆเนี่ยก็ได้พี่ออฟมาไงมันก็เลยผนวกรวมกันทำให้เราแสดงได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมตอนแรกเครียดไหมครับหรือกดดันไหมครับกับ
แน่นอนเพราะว่าหนึ่งบทดีแล้วก็มันมีดราม่าเยอะมีอารมณ์เยอะมี action มีอะไรหลากหลายซึ่งแบบ เราอายุเยอะแล้วไงเราก็รู้สึกเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเนี่ยแต่ พี่ออฟก็ช่วยให้เราแบบทีละช็อตทีละช็อตมันก็เลยทำให้เราดำเนินการแสดงได้โดยสะดวกค่ะ
เรียกว่าตัวละครตัวนี้จะสะท้อนยังไงบ้างครับในเรื่อง
สะท้อนความเป็นมนุษย์ทุกอย่าง
อืม
คือ
คือ
พี่จิ๋มเนี่ยรับบทเป็นปอบประจำหมู่บ้าน
อา
ไก่ตาย อีพร
ครับ
คนตายอีพรหมาตายอีพร
อา คนกับปอบอันไหนน่ากลัวกว่ากัน <chuckles> แปลว่าเรื่องนี้สอนเหรอ
คน คนค่ะ
อืม
คนค่ะคือปอบเนี่ย เราอ่านเขาได้ เขาออกบอกตรงๆว่าเขาเป็นปอบเขากินนู่นนั่นนี่ แต่คนเนี่ยเรา จิตมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง
อืม
เราไม่สามารถมองคนคนนี้ทะลุปรุโปร่งได้
อืม
อันนี้คือน่ากลัวกว่า
อืม อาอีกหนึ่งท่านครับยังไงครับพี่บ้าน
<laughs> เหมือนสลับกันหมดเลย
<laughs> บทที่ได้รับฝั่ง พี่เบิ้ลเองในเรื่องเนี่ย
เป็นแม่น้อยค่ะ เป็นแม่น้อย
เป็นยังไงบ้าง
ไอ้นี่เป็นแม่นี่
อ๋อแม่
เป็นแม่นี่หล่อลูกหล่อไหม
อา
หล่อนะ
ได้เลยครับ <laughs>
เพื่อไม่ถูกกันไม่ถูกกันมีอะไรที่ขัดแย้งกัน
ไม่ถูกกัน
อืม
มันหนูว่า จริงๆอ่ะเล่นเรื่องหาก้อมนี่คือเขาเรียกอะไรนะของขวัญพิเศษของเปิ้ลเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะพี่ เพราะอย่างที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลได้กลับมาเหมือนได้กลับมาอยู่บ้าน เหมือนได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วเรื่องเนี้ยทำให้ ไม่ใช่แค่คนภาคอีสานคนทุกๆภาคได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคน ภาคอีสานด้วย
อืม
อือหือ แล้ว ได้เข้าถึง ความรู้สึกของครอบครัวที่เฝ้ารอคนที่รัก
อา
ไม่ว่าจะเป็นลูก ของเราเองที่ไปบอกว่า
อือฮึ
อยู่ต่างบ้านอยู่ต่างจังหวัด อือฮึเฝ้ารอคอยเขากลับมา
อืม
และพอเขากลับมาเราดีใจ แล้ว เขาอาจจะไม่ได้อะไรกับเราก็ได้ใช่ไหมคะมันเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของความรู้สึกนั้น แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่า อาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองเห็นว่าเอ้ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นคุณแม่ที่น่ารักเนาะเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเป็นชาวบ้านที่แบบ ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณมองอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณมองก็ได้
อืม แต่พี่เปิ้ลก็เป็น
สิ่งที่เป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้
อ่า
ประมาณนั้นค่ะ
สิ่งที่ไม่เป็นก็อาจจะเป็นก็ได้
<laughs> เริ่มเดาออกได้เลย เออ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
สามารถเดาออกได้เลยนะ
พูดไม่ค่อยถูก
<laughs> แต่เรียกว่าเรา
ทุกคนละทุกคนตัวแสดงทุกคน
ทุกคนทุกคน ทุกคนมีสิ่งดีและไม่ดีอยู่ในตัวของตัวเองอย่างที่พี่ออฟบอกทุกคนมีปอบอยู่ในตัว
อ่าฮะแต่แค่
มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเอาปอบออกมาหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นคือก็ต้องไปดูค่ะหากล้อง
อ่า อ่าฮะกับลูกชายเลยฮะ
ค่ะคุณลูกชายค่ะเชิญค่ะ
คุณฮะยังไงฮะ
ใช่ฝั่งนี้
กับบทบาทที่ได้รับ
ก็ บทบาทที่ได้รับนะครับก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
อืม
เลยรู้สึกว่า ก็ขอบคุณครับขอบคุณพ่อออฟนะครับขอบคุณพี่บีบีครับผมที่ให้โอกาสผมนะครับ จริงๆแล้ว ผมไม่รู้มาก่อนว่าจะได้มาเล่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าได้มาแล้วก็รู้สึกว่าต้องอยากต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมี หลายหลายอย่างที่มันยากสำหรับผมนะครับเพราะมันเป็นการเริ่มต้น ใช่ครับแต่ผมมองว่าแบบ ถ้าเราไม่ลองทำ มันจะไม่มีแบงค์ในวันนี้ใช่ครับก็เลยรู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับ พ่อครับ
อืม
วันนี้ก็ ดีใจมากๆใช่
ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่ครับภาพยนตร์เรื่องแรกเลยครับ
ของเรา
รู้สึกเหมือนเราได้รับ โอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับ แบบ ไม่มีคำจะพูด
อืม
<laughs> เออ
แต่กับบทที่ได้รับตอนแสดงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
บทที่ได้รับตอนแสดงก็ เป็นเด็กผู้ชายที่หัวดื้อใช่ครับเป็นคนที่ คือไม่ฟังแล้วก็อารมณ์ร้อนนะครับ เราต้องรอติดตามครับผม
<laughs> แต่รับรองว่าตัวละครทุกตัวละครเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
<laughs> เออ ใช่ครับ
ทำการบ้านหนักไหมฮะกับการแสดงในครั้งนี้
ส่วนตัวผมก็ กดดันมากเพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนครับแต่พอแบบมี เรียนการแสดงอย่างเงี้ยผมก็มาเรียนนะครับผมตั้งใจแบบอยากลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับอยากลองแบบ ดูว่าเรามีความสามารถ ที่จะเล่นได้ไหมใช่ครับ พอได้รับโอกาสก็เลยทำให้เต็มที่ครับ แบบ ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก ได้อะไรใหม่ๆเยอะเลยครับ
แต่รับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกและหลอนสยองแน่นอน
รับประกันความ น่ากลัว <laughs> spoil เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูดีกว่า
อ่าอ่า อ่า อ่าอีกหนึ่งหนุ่มรัตลอตโต้ไหมลอตโต้ลอตโต้
จะหลุด
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้เอง
ก็ น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ สนุกมากๆเลยครับผมก็ยังไม่ได้ดูผมก็อยากดูแล้ว <laughs> ก็ได้รับบทเป็นวิเชียรครับก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีครับ เป็นคนดีของหมู่บ้านที่คอยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านครับ ก็โตไปไม่โกง
<laughs>
ครับแค่นี้แหละ
ไม่แต่บทเป็นไงบ้างนะเรียกว่าสนุกขนาดไหนกับตัวละครที่ได้รับ
ตัวละครก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับเพราะว่ามันมีหลายมุมมองหลายมิติครับแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับการเป็นผู้นำคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็วางแผนก่อนที่จะเข้าซีนอะไรเงี้ยแล้วก็ วางมาดวางอะไรให้เหมือนอบตผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยก็สนุกนะครับแล้วก็ เป็นคนดีของสังคมครับ
เรียกว่าคนดี100%เลย ทางพี่ว่าเราเป็นไงบ้าง
ค่ะก็
เข้ามา
ถ้าในเรื่องก็รับบทเป็นเมย์ค่ะก็เป็นหญิงสาวที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะที่เป็นคนชอบคิดว่าเราหลอนจนเป็นประสาทซึ่งมันก็จริงหลอนจนเป็นประสาทจริงๆแต่ต้องบอกว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เราเป็นแบบนั้นต้องรอติดตามในเรื่องละกันเพราะว่าพูดไปมันก็ spoil ไม่ได้
แต่หนักไหมครับบทบาทที่ได้รับและการแสดงตอนถ่ายทำ
ก็ถือว่าเป็นบทที่ตั้งแต่วิวแสดงมาบทนี้เป็นบทที่ท้าทายที่สุดแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นบทที่หนักมากๆตัวละครตัวเนี้ยเจออะไรมาเยอะมากๆค่ะต้องขอบคุณ คุณจิ๋มค่ะที่ช่วยสอนการแสดงให้แล้วก็ขอบคุณพี่บีแล้วก็พี่ออฟมากๆค่ะที่มอบโอกาสให้กับวิวค่ะ
เรียกได้ว่าได้รับวิชา จากสองท่านเลยไหมฮะ
คุณแม่ค่ะ
ออกจากคุณแม่เลย
แม่ใครตะขาบ
เป็นไงบ้างตอนแบบว่าตอนเราได้เห็นผลงาน แม่จิ๋มในเรื่องที่เราต้องแสดงด้วย
ขนลุกค่ะส่วนตัวในเรื่องอาจจะ spoil ไม่ได้แล้วกันเนาะ ใช่ค่ะก็วิวก็ดูหน้ามอนิเตอร์ค่ะที่แม่จิ๋มแสดงค่ะขนลุกมากๆเลยเพราะว่าพลังของแม่มันแบบออกมาทำให้เราเห็นนะคะใช่ต้องรอติดตามแล้วกันค่ะ
สองหนุ่ม พอยืนมองแล้วนะ
จะรีบๆนะเดี๋ยว
ใครก่อนงั้นเราก่อนนะเป็นไงบ้างฮะบทบาทที่รับในเรื่องนี้
ก็ในเรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นกายครับผมเป็นแก๊งเพื่อนของนี่เล็ก วิเชียรแล้วก็แบงค์ครับผมก็ เติบโตมาด้วยกันที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็มีเพื่อนเขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วพอกลับบ้านมามันก็มีเหตุการณ์ที่เราต้องมารวมตัวกันมาเจอกันอีกครั้ง แล้วเหตุการณ์มันก็ ทำให้หมู่บ้านวุ่นวายเลยใช่ครับแล้ว ผมก็
เราต้นเรื่องนี้เอง
ใช่ก็นี่แหละแก๊งเด็กเลว ประมาณนี้ครับ
เป็นไงบ้างคะเข้าคู่กับเพื่อน
ครับผมอันนี้ คือเราเป็น แก๊งเดียวกันครับแต่ว่าผมน่าจะเป็นคนที่ ดีสุด น่าจะเป็นที่ดีสุดแล้วมั้งครับ
ไม่มีใครพูดได้เลย
ผมว่าดีที่สุดอะ ว่าเฮียสุด
ใช่ครับผมเป็นคน ดีสุดในกลุ่มเพื่อนในตัวละครครับผมก็ไม่อยาก spoil เยอะครับผมอยากให้ทุกคนไปดูกันครับ
แต่เรียกว่าเราได้มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องปอบยังไงบ้างพอได้เล่นแสดงเรื่องนี้แล้ว
ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่า ทุกคน มีปอบอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแม้กระทั่งผม ก็มีคือทุกคนแบบ คนบนโลกใบนี้ผมรู้สึกว่าวันไหนที่เขาขาดสติขาด อะไรไปบางอย่าง ปอบจะอยู่ในตัวเขาทันทีครับผม ใช่
แล้วเราล่ะ
ครับผม
ถ้าตอนเด็กผมคิดว่าปอบคือผีครับ แต่โตมาผมคิดว่าปอบคือคน ผมสงสัยมานานแล้วว่าแม่มดกับปอบมันแบบมันทำไมคล้ายกันจังมีการล่าแม่มดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วแบบชาวบ้านก็จะไปลุมเผาไฟนู่นนี่นั่นปอบก็คล้ายๆกัน ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่าหรือว่ามันเป็นการแบบ พยายามผลักให้คนคนหนึ่งออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปอะไรเงี้ยด้วยการกล่าวหาเขาว่าเป็นแม่มดหรือว่าเป็นปอบอะไรเงี้ย ใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีอะไรที่แบบคล้ายๆจุดนั้นมากกว่าใช่
ถูกแล้วถูกต้องแล้วพี่อ๊อฟ อยากให้ ฝากเป็นภาษาอีสาน กับภาพยนตร์เรื่องห้าก่อมหน่อยใน part ของอีสานนะ แบ่งๆกัน
กะฝากติดตามภาพยนตร์หนังเรื่องห้าก่อมในเด้อครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ครับผมกับฝากภาพยนตร์เรื่องห้าก่อมนะครับผม พวกผมนักแสดงแล้วก็ทีมงานพี่ออฟภูมิกับพี่บีบี กับแบบตั้งใจกันแห้งครับผมอยากให้มาเบิ่งกันแล้วก็มาสนับสนุนหนังที่มีแบบวัฒนธรรมอีสานให้แบบไปไกลระดับโลกได้แบบ เงินร้อยล้านพันล้านครับผมอยากให้รู้จักหนังเรื่องนี้มาเบิ่งกันหลายๆนะครับ ขอบคุณครับ
ว่าไงฮะนิดนึงว่าภาษาอีสานให้เรานิดนึง อีสานเรา
ฝากได้เลยครับ มาเบิ่งหนังห้าก่อมครับผมเป็นหนังอีสานละที่สอดแทรกวัฒนธรรมคนอีสานบ้านเฮานะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นหลายๆมุมมองนะครับผ่านตัวละครนะครับ มาเบิ่งกันหลายๆครับผม ห้าก่อมครับ
พี่ออฟกับบีบีฝากนิดนึงสุดท้าย
น้องๆฝากไว้ขนาดนี้
ไม่นิดนึงมีหลาย part คุณ หลอกล่อ 10 มีดอกเบี้ยแล้ว19เข้าโรง19ทุกโรงภาพยนตร์
ค่ะก็ฝากละคร
ภาพยนตร์
ชิน ได้ค่ะเมื่อกี้คัดออกเนาะ ฝากภาพยนตร์เรื่องหาก้อมด้วยนะคะ19 มิถุนายนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
พี่ออฟฝาก สาวเลย
ก็คือมันมีคำอยู่คำหนึ่งที่โปอยู่ในโปสเตอร์เราคือระวังจะปอบนะ มันหมายความว่าไงหมายความว่าปอบมันเยอะ
อ่า
ปอบมันเยอะ ไปไปมามาระวังตัวไว้ด้วยว่าเราจะเป็นปอบหรือเปล่า
อ่า
เพราะปอบมันอยู่ในตัวคนทุกคน มีปอบอยู่เสมอก็อย่า ปล่อยวางที่จะควบคุมมัน ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ มันจะควบคุมเรา
เฉียบโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเรียบร้อย
โซะ ขอบ